สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ จากที่เราทำเกี่ยวกับชุดสีไปครับว่าชุดสีวันเดียวไม่มีที่ไหนทำได้ครับจริงไหม <laughs> ก็คือผมทำเองครับว่ากูขัดเองทุกอย่าง แต่ว่ามีเพื่อนขัดแค่สองชิ้นสามชิ้นที่เหลือพี่ขัดเองครับน้องๆก็คือว่าพ่นตามที่ได้เลยครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับผมบอกเลยครับเพื่อนๆว่าสีจริงเนี่ยคือสวยมากๆครับ แต่ประเด็นถ้าเปลี่ยนสีล้อจะดีไหม ไม่น่า work นะ
ไม่น่า work
เปลี่ยนสีล้อไม่น่า work ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ ก็วันนี้เราจะทำอะไรทำสีแข้งกันแล้วกันนะ อ่ะผมดูสีนะครับเพื่อนๆใน GoPro เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนของจริงนิดนึง แต่ดูใน GoPro ไอ้ในกล้อง Canon เนี่ยไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนี่ของจริงผมบอกเลยว่าจ้าสว่างมากแต่เราก็อย่างว่าครับเพื่อนๆเป็นฝีมือผมเองงานก็จะต้องพ่นไม่เต็มนะครับ แล้วก็สีจะต้องแตกเพราะว่าตากแดดนานเกินไป <laughs> เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆตากแดดนานเกินไปก็สีแตกโอ้โหเราใช้แลกเกอร์กากไงไปครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราก็จะลื้อกันเลยใช่ไหมลื้ออีกแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วนะ เหนื่อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือเราจะลื้อเราจะทำสีแข็งเป็นสีอะไรดีคิดว่า ส่วนตัวผมอะผมว่าเป็นสีขาวครับเพื่อนๆแต่ ใจหนึ่งใครๆก็ก็อยากได้สีดำเลยนะ เรียบเรียบหรูๆขับได้แต่มันไม่ได้ครับเพื่อนๆเรามันระดับหัวจ่าต้องเป็นสีขาวแล้วกันนะ
ข้าวใช่
เนี่ยถ้าเป็นสีขาวก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพื่อนดูไม่รู้เรื่องว่ามันดูมืดว่ะเนี่ยเราต้องดูในในนี้ครับเพื่อนแล้วเพื่อนๆก็ดูนะครับผมนะว่าสีชุดสีเนี้ยแล้วก็มาตัดกับสีแข็งเนี่ยเอาสีไหนดีสุดนะครับเพื่อนๆประมาณนั้นแหละ ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการล้างแต่ผมว่าล้างๆอ่ะมันก็น่าจะสวยเหมือนกัน แต่ประเด็นคือสีท่อกับไอ้นี้เนี่ยมันก็จะตัดแบบมันมั่วไปอีกนะ คือแบบแม่งตัดมั่วกันทุกอย่างอ่ะ สีแข็งก็อีกสีหนึ่งสีเฟรมก็อีกสีหนึ่งสีสวิตก็อีกสีหนึ่งครับเพื่อนๆโอ้โหตัดแม่งมั่วไปเดี๋ยวเราขอรื้อเอ่อชุดแข่งกันก่อนนะครับเพื่อนๆไปก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อวันนี้ผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเว็บ เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง ผมบอกเลยว่าศูนย์รวมของที่นี่มีที่สุดของที่สุดสำหรับ เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากถอนก็เป็นระบบ auto นะครับและที่สำคัญเนี่ยมีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยครับเพื่อนๆและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นบาคาสล็อตแบบฝากถอนไรถอนเงินก็รวดเร็วแบบถอนเงินไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ยต้องที่นี่เลยครับผม เอส เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง และที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอย่าลืมไปตะลุยกันในเกมนะจ๊ะ
Two thousand years later.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็จะให้เพื่อนลอกสีกันก่อนนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้ก็จะลอกสีที่แบบว่าลงแลกเกอร์มาอย่างดีก็จะลอกยากหน่อยใช่ไหม ไม่ยากหรอกนะ
ไม่ยากหรอก
เออแต่จะลงแลกเกอร์ สองเค มานะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราก็จะลอกสีกันก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะลองพื้นสีเทาปกติก่อนแล้วก็ค่อยซ้ำสีขาวนะครับเหมือนเดิมไปเดี๋ยวเราขอตัวลอกกันก่อนนะครับเพื่อนๆ let's go โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เรียกว่าแกะมาแล้วครับ แต่ผมก็ยังมีปัญหากับข้างคาใจนะเพื่อนๆกับไอ้ปั๊มน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นของแต่งดีหรือเปล่านะครับวัยรุ่น ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะ work นะนี่ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวสีขาวเนี่ย โอเคไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทำสีกันต่อลุย นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เรียกว่าออกใกล้จะหมดแล้วนะแต่จริงๆมันไม่ต้องขัดเลยแล้วนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเรียบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เออมันเป็นของเดิมนะครับเพื่อนๆแค่เราลอกสีก็พอ ใช่แล้วหมดกันครั้งแรกกับครั้งสองนะเพื่อนๆว่ามันจะต่างกันขนาดไหนผมบอกเลยว่าต่างแน่นอนครับวัยรุ่นไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาลองพื้นกันก่อนนะครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆเวลาพ่นสีรองเอ้ย พ่นสีสะท้อนแสงนะผมจะใช้รองพื้นธรรมดาก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วแต่คนชอบนะว่าจะใช้สีอะไรนะครับเพื่อนๆก็คือผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าผมเนี่ยไม่ใช่มือโปรในการพ่นนะครับ ผมก็จะเอาแค่ลวกๆก็พอนะครับนี่ คือผมพยายามเก็บขอบที่ว่าตรงน็อตนะครับเพราะว่าขอบน็อตเนี่ยครับเพื่อนๆตรงนี้มันจะลำบากมาก เก็บไปเลย อืมเต็มหรือยังเต็มหรือยังครับวัยรุ่นพอก่อนครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอแห้งกันสักแป๊บนึงไป แต่รอบนี้ผมเอารอบเดียวดูนะครับแล้วเราก็จะใช้รองพื้นสีขาวของ เอ ที เอ็ม นะครับเพราะว่าสี เอ ที เอ็ม เนี่ยมันคือสีสะท้อนแสงนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยเพราะว่าผมจะทำชิ้นนี้ดูก่อนนะว่าสีเขียวเนี่ยมันจะ work ไหมถ้าเกิดสีเขียว work เราก็จะเอาสีเขียวนะครับเพื่อนๆไป สีขาวนี่ผมจะลองสักสองรอบถึงสามรอบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่แน่ใจหนึ่งผมอาจจะเอาสีขาวด้วยสีขาวมันอาจจะสวยกว่าก็ได้เมื่ออยู่ในชุดสีเรืองแสงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นฝั่งฝาคลัตช์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะลองพื้นกันก่อนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆสีนี้แต่ใครว่าสีขาวแบบลองพื้นก่อนก็คอมเมนต์มาผมก็ว่าสีขาวถ้าเราพ่นไปเลยมันจะไม่ติดนะครับเพื่อนๆเราก็เลยเอาอันนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอเติมก่อนนะครับแล้วก็เราไปดูตอนเสร็จกันเลยไป โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นรองพื้นแล้วประมาณเอ้ยไม่ใช่รองพื้นสีขาวนะครับประมาณสามรอบนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเติมสีเขียวครับเพื่อนๆแต่อันนี้เนี่ยเราขอเก็บสีขาวอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆเพื่อให้สีมันจะได้สวยๆเท่าๆกันก็คือเราจะเก็บสีขาวสองรอบนะครับเพื่อนๆไป แต่ใจจริงอะผมว่าทำเป็นลายดาวแบบนี้ก็สวยนะ
Coming in in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you My sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. The only you know how to turn it on. The way you nibble on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Te voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso.
โอเคครับเพื่อนๆนี่เราก็จะเอาสีเขียวสะท้อนแสงนะครับเป็น เอฟ ห้า ฟีชอบชอบกรีนอะไรไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกเดี๋ยวเราดูนะครับเพื่อนๆเราจะต้องพ่นบางๆนะครับสำหรับสีที่ว่ามันสะท้อนแสงนะมันจะสวยมากๆครับ แสบตาจ้า ได้ไหม
สุดๆอะ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองรอบแรกกันก่อนเพราะว่ารอบแรกมันดูแปลกๆกว่าไป
Two thousand years later.
โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เนี่ยเราก็จะเอาสองสีนะครับเพราะว่าฝั่งคัดเนี่ยมันใหญ่เกินไปเราจะเอาฝั่งบนเป็นสีเขียวครับเพื่อนๆแล้วก็ฝั่งล่างจะเป็นสีส้มแต่เราต้องรอสีเขียวแห้งก่อนครับเพื่อนๆถึงจะพ่นสีส้มได้นะโอเคไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุยเลยมาดูว่าจะแจ่มจ้าอะไรอย่างนี้ แค่นี้พอแล้วมั้ง
Coming in that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. Let me tell 'em I love how you put it on. The only you know how to turn it on.
โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เราจะมาลองสีพื้นสีเอ้ยไม่ใช่เราจัดสีเขียวรอบสุดท้ายกันนะครับเพราะว่ารอบสุดท้ายเนี่ยพอแล้วครับเพื่อนๆอันนี้สองรอบแล้วอันนี้รอบที่สามพอครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลองเยอะเนี่ยมันจะเอ้ยเป็นสีเดียวกันอ๋อเป็นสีฝาครับเพื่อนๆไม่ใช่เป็นสีตรงนี้ หรือเปล่าหรือผมไม่รู้ตาผมลายหมดแล้วเพื่อนๆจริง
Coming in that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment.
Two thousand years later.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมบอกเลยครับว่าจ้าแบบแสบตาจ้าจี้พี่จ๋าเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมเป็นไง นี่ของจริงครับเพื่อนๆเราดูแบบนี้แล้วกันแต่นี่คือยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับเพื่อนๆเคลือบแลกเกอร์เนี่ยอาจจะสวยกว่านี้หรืออาจจะเล็กกว่านี้ก็ได้ไม่รู้เราลองดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆว่าจะออกมาเฟี้ยวขนาดไหนนะเดี๋ยวเราเอาลองในนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆเพื่อที่จะดูว่ามันจะได้ดูแบบ
แป๊บ
สูงๆเด่นๆนิดนึง มันจะได้ไม่ต้องแปลงนะตกไหมคิดว่าไม่ตกนะ
ไม่น่าตก
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองเอ้ยเคลือบแลกเกอร์กันเลย ไอ้ แต่ผมเคลือบแลกเกอร์ธรรมดานะผมชี้แจงนะครับแลกเกอร์เนี้ยคือเราเคลือบปุ๊บนะครับถ้าเกิดน้ำมัน อี แปดห้า หยดใส่คือแข็งพังทันทีครับเพื่อนๆก็คือต้องทำใหม่ทันทีเพราะว่าสีมันง่ายมากๆครับแต่เรื่องปกติแล้วที่ อี แปดห้า จะกัดแต่เคลือบแลกเกอร์ สอง เค เคลือบได้แต่เพื่อนผมคนที่เคลือบอะครับมันไม่ค่อยว่าเราเคลือบเองแล้วกัน
Coming in that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly.
ส่วนตัว นะครับเพื่อนๆ การเคลือบแลกเกอร์เนี่ยเราเคลือบยังไงก็ได้ครับมันไม่ได้มีผลเยอะนะครับ
Let me tell 'em I love how you put it on.
เดี๋ยวเรารอ เคลือบอีกทีครับไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยสีก็เสร็จแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะเป็นสีอะไรนะครับแต่ผมบอกเลยว่าของจริงเนี่ยจะออกสีเขียวเข้มๆหน่อยนะครับเพื่อนๆเอาเป็นว่าในกล้องก็ตามนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหยดสีกันต่อครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอแลกเกอร์แห้งสักรอบนะครับเราก็จะไปหยดสีเลยครับวัยรุ่นแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรถประมาณนี้นะครับหน้าบ้าน ส่วนอันนี้เราก็จะลงสีอันนี้เราทำเป็นสีเขียวตัดขาวนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็เราก็จะลงสีแดงสีชมพูกันมันจะเป็นสีอะไรก็ช่างมันนะครับไปลุย
ยอดเลย
อ่าโอเคครับเพื่อนๆแล้วก็นี่ก็คือการหยอดสีนะครับคือต้องใช้สมาธิมากๆครับแต่ผมจะไม่กวนเพื่อนผมนะให้ให้เขาหยดไปเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่างานแบบนี้มันเป็นงานละเอียดมากครับเพื่อนๆเราไม่สามารถที่จะไปแบบว่าไปยุ่งไปเสือกได้เดี๋ยวมันจะมีปัญหาจะเละอะไรนะครับไปเดี๋ยวเราให้เพื่อนดูกันต่อครับไม่อยากขัดเยอะ Let it go
Two thousand years later.
นี่ครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เรียกว่าเสร็จแล้วนะครับนี่ขอดูผลงานหน่อย นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปตากแดดแล้วก็ลงแลกเกอร์กันอีกทีนึงนะครับไป นี่ส่วนอันนี้ครับเพื่อนๆอีกอันหนึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะแห้งแล้วใช่ไหม นี่อันนี้ก็จะเป็นสีที่ว่า ดูดีนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นสีอะไรกันแน่นะในกล้องนะครับโอเคไปเดี๋ยวผมขอเคลือบแลกเกอร์อันนี้ก่อนครับเพื่อนๆเรียกว่าเคลือบชิลๆตามสไตล์ของเรานะครับ ไม่ต้องเคลือบเยอะครับเพื่อนๆตาม step ครับเคลือบแบบขี้เกียจครับ แต่เคลือบหนาๆก็ไม่เป็นไรครับผมเคลือบบางเคลือบหนาไม่เป็นไรครับเพื่อนๆอันนี้เพราะว่าแลกเกอร์มันกากครับมันโดนน้ำมันแล้วเดี๋ยวยังไงมันก็ลอก มันเป็นแลกเกอร์ไม่ดีครับไปเดี๋ยวผมขอเคลือบก่อนนะครับเพื่อนๆไปดูตอนเสร็จกันเลย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำสีแข็งเสร็จแล้วนะครับเรียกว่าอันนี้เนี่ยเป็นฝั่งคัดนะครับเป็นขาวเขียวแล้วก็ขาวนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าใส่สีขาวเลยก็สวยแต่มันจะกลืนกับบังลมเกินไปนะครับเพื่อนๆนี้แล้วก็จะเป็นฝั่งจานไฟ เพื่อคลิปนี้ไม่เสียเวลาครับเพื่อนๆไปเราไปลงใส่เจ้าน้องดีกันเลยมาดูกันว่าทรงจะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะใส่กันแล้วครับนี่เป็นงานวันเดียวอีกแล้วแต่จริงๆสีมันยังไม่ได้แห้งสนิทนะครับเพื่อนๆแต่แบบ ใจมันร้อนไงก็เลยประกอบไปเลยเพื่อนบอกมึงจะรีบไปไหนก็จัดไปเลยเพื่อน <laughs> อ่าโอเคครับเพื่อนๆใส่กันเลยเป็นสีเขียวดูหุ้มนะครับ สีเขียวดูหุ้มนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราให้เพื่อนประกอบแล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเบ็ดเสร็จแบบเต็มระบบดีกว่าครับเพื่อนๆว่าจะออกมาสวยขนาดไหนนะจ๊ะผมว่าน่าจะออกมาดูดีนี่เป็นไงตัดนะแต่มันไม่มันไม่ค่อยโอเคว่ะ แต่มันก็ตัดดีนะ โอเคเราเป็นแก๊สแก๊สแสบดากมาลุงดากกันเลยครับเพื่อนไปลุยกันต่อเลย นี่ครับเพื่อนๆเมื่อเราใส่แล้วนะครับพร้อมกับน็อตลีดมันก็จะดูไม่ค่อยสวยนะ สวยแบบที่ว่าไม่ไม่ไม่คือว่ะ ไม่คือนะ
คือ
คือป่ะ
คือ
ของจริงคือใช่ไหม
ของจริงคือในกล้องเรา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราลองใส่ดูกันก่อนครับเพื่อนๆลุย โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับเรียกได้ว่าเราก็ทำการประกอบแล้วครับขอบคุณเพื่อนๆที่มาช่วยนะครับบอกเลยว่าทำสีชุดสีก็วันเดียวทำสีเค้งก็วันเดียวถ้าถามว่าใครทำเลยเหรอ สลับกันครับผมเพื่อนๆแต่พ่นหลักๆแล้วผมจะไม่ให้เพื่อนคนไหนพ่นสีนะตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังฝึกวิชาพ่นสีอยู่ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือสิ่งที่เราได้จากการพ่นวันนี้นะครับนี่ดูใกล้ๆนี่ก็มันอาจจะเป็นคราบที่แบบว่าดำๆบ้างที่มันยังไม่แห้งบ้างเพราะว่าเรารีบร้อนจริงๆครับเพื่อนๆคือสีเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยไว้พรุ่งนี้เนี่ยสีมันจะแข็งกำลังดีครับแต่เราลงแลกเกอร์กากพอลงแลกเกอร์กากนะครับถ้าโดน อี แปดห้า เมื่อไหร่คือเละครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปรอให้มันพิถีพิถันเยอะนะครับก็คือใส่เลยแต่ฝั่งนี้ครับเพื่อนๆฝั่งนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค ฝั่งนี้จะเป็นเขียวขาวนะครับเพื่อนๆเป็นเขียวเขียวบนแล้วก็ข้างล่างสีขาวจริงๆอะผมจะเอาสีขาวล้วนเลยแต่ว่ามันไม่ work ส่วนฝาเราก็ไม่ได้ทำนะครับเพื่อนๆนี่ก็ออกประมาณนี้ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และใครอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลุยให้เต็มระบบแต่ผมขอตัวเก็บตังค์สักนิดนึงก่อนครับเพื่อนๆเพราะตอนนี้เนี่ยผมเหลือแค่ สองสามพัน ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจ่ายค่าห้องอีกก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ครับ เหนื่อยครับผมชีวิตอย่างผมชีวิตที่แบบว่าไม่พึ่งพ่อแม่นี่ลำบากนะ ใช่ไหม อืมนี่เพื่อนผมครับอันนี้ลูกเด็กครับผมผมใช้ไปขึ้นเสาไฟทุกวันครับ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอันนี้คือเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนประกอบนะ ประมาณนี้แล้วกันฝากเพื่อนสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมก็จะรังสรรค์รถให้ลาบแบบเต็มระบบนะครับแต่เราจะซื้อดีมคันใหม่แน่นอนอีกขอเวลาสักเดือนหนึ่งได้ไหมหรือเดือนครึ่งดีประมาณนะครับเพื่อนๆไม่เกินสองเดือนนะผมจะซื้อดีมให้ดูครับ คันที่สองดรีมเชงเจอกันครับ